มันเป็นป่าหยัง
เนาะ ข้อยก็บ่เคยเห็นคือกันนั่นน่ะ
ว่าปลาซิวกับบ่แม่นปลาซิวอ้าวตัวใหญ่ปานนี้บ่
โอ้ยปลาซิวบ้านเฮาก็บ่ใหญ่ปานนี้ดอกข้อยว่านั่นนะตามที่เห็นมานั่นนะ
เบิ่งมันไต่ ตาบ่หลับ
เออ
เอ้ามันคิดมากเด้นี่
มันยังมีความเป็นห่วงอยู่ตัวกัน
มันว่าปลาเข็งกับบ่แม่น
บ่แม่นบ่แม่นดอก เบิ่งมัน
กัดมือ
อู้ตกใจหมดเจ้าก็ได้เจ้าเล่นนี่หยังดอก
เฮาสิเฮ็ดหยังนี่
จักแล้วข้อยก็บ่เคยกินจักเทื่อดอกปลาตัวใหญ่ปานนี้
โอ้ใหญ่ครับ
จักสิกินแบบใดเด้อ
ออมบ่
ฮะ
ก้อย
โอ้ยคันมันก้อยใส่หมดแดงมันเฮามันก็สุดยอดแล้ว ตัวใหญ่จังซี่
เดี๋ยว ห้วย หวัดดีเพิ่นแม่
เอ้า ครับสวัสดีครับผมอาจารย์อ๊อดหลอยสีมาพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ จักเพิ่นพาผมกินปลาหยังดอกนี่บ่เคยพ้อเคยเห็นในบ้านเฮานี่
สวัสดีครับ
ตัวบักใหญ่บักเขือเลยนี่
พ้อกันอีกแล้วครับผมหำตรงชาแนลมื้อนี้สิพาอาจารย์อ๊อดมา เขาเอิ้นอิหยัง จิ้มจุ่ม ปลาซิวอ้าวเฮ้ย
อ่าปลาซิวยังเป็นตัวใหญ่ครับใหญ่นี่
ปลาซิวทะเล
เจ้ โอ้
อันนี้ได้มาเนาะครับอาจารย์อ๊อดไปตกปลาอยู่นี่บ่อหลังบ้านพันปลาซิวผู้ใดสนใจก็ทักหาอาจารย์อ๊อดได้เด้อครับ
ครับเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่กำลังพ่อนี่แหละข่อยก็ได้
เขาอุ้ยข่อยจำได้แล้ว ปลากระพง
แม่นบ่
อือ นี่เป็นปลากระพงเนาะอาจารย์อ๊อดไปว่านแหอยู่ทะเลมา มื้อนี้สิมาจิ้มจุ่มปลากระพงพี่น้องเอ้าว้าวแล้วครับ โอ้ มันหอมหรอกมันควน
น้ำเดือด
โอ้ยน้ำเดือดแล้ว เอา
อืม มันจะเป็นปลาเนี่ยพลอยเนาะอาจารย์เนาะครับ สิเนี่ย อืมมันเนี่ย สุดยอดเลยจิ้มจุ่มพี่น้อง อืม ใส่บางๆจิ้มจุ่มเนาะไปเอาใส่หม้อเจ้าใส่ไปให้
เดี๋ยวชนแก้วกันเอา
ได้เลย
อืม สุดยอดเนาะ ว่ามีน้ำหวานเว้ย
นี่ละทำนี่ละ
พี่น้อง เอาอาจารย์อ๊อดเอา
เอาใส่ผักกัน ฮึ
อืม
อย่าเอานิ้วเจ้าของใส่น้ำเด้อ
พี่น้องตัวใหญ่แห้ง
โอ้
โอ้ย
ยังมันก็ดิ้นได้วะ
มือสั่นมือสั่น
โอ้ยเป็นแนวนั้นเด้อบัดนี้
ใช่ละตะเขียบเฮา
นี่เด้
ลืมตะเขียบโอ้นี่นี่ตะเขียบ เอา ใส่ผักก่อนพี่น้อง
น้ำจิ้มมีสองรสชาติบ่
เออโอ้บางผักห้องกัน ฮ้อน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  อันนี้ผักอันนี้แก่ข้าวนะครับเขาเอิ้นนี่ยังนี่
หือ
โหระพา
โหระพา
อืมพี่น้องเด็ดใส่ลงไป
ผักดีน้ำดีครับแถวนี้
ใส่ผักก่อน โอ้น้ำจิ้มเจ้าเอารสใดเลือกเอาจานนอดนี่คอยเอาอันนี้เด้อนี่ โอ้เจ้าเอา
ได้
อันนี้อันเผ็ดเนาะ เออนี่
มีเผ็ดมีหวานครับ
วุ้นเส้นวุ้นเส้นใส่ว่าวุ้นเส้น
มาข้างเยอะเลย
อยากได้ยังใส่เอาเด้อเอาเว้ย
ได้เลยแล้วต้องทานยังกันใส่เองดอก
อันนี้เขาเอิ้นนี่ยังนี่
ฮะ ไอ้
ชายชาย
กุ้ยช่าย
เออเอา
อืม ใส่แล้วใส่แล้ว
บ่ ผักหลายๆแซ่บอ่ะเอาเลยนี่นี่ซอยให้เราพี่น้อง
กินจังซี่ติ
โอ้ยสำนั่นล่ะอย่าไป
ว้า
จุ่มโดนเนื้อมันสิผุ
ตอนนี้
ปลากระพง เราสิซอยให้อีก มีโอกาสก็มาแวะกินน้ำกันนะพี่น้องเอ้ย
ครับมาได้มาเยี่ยมมาเยี่ยนมากินน้ำกันได้ครับ บรรยากาศแบบนี้ หาได้ยากอยู่ครับ
เจ้าไปวานแหก็วานหมานแท้อาจารย์วานในทะเลเลยน่ะ
คนหา
ห้าวเอาบ่เรื่องใด
กับบ้านเฮาธรรมดานี่แหละคนมันหากินขึ้น หากินหมาน นี่ครับ
ซอยบางๆ
มากินน้ำกันนะครับเด้อนี่เด้อมันจะแซ่บให้ โอ้
เอาได้ไป
ได้แล้วได้แล้ว
ขออนุญาตใส่มือแล้วพี่น้อง
ครับขออนุญาตได้ครับเด้อ
ข้าววะข้าววะ
ฮะ
ข้าว ใส่
ข้าวเราเฮ็ดจังได
แนวแก่ข้าวอยู่สิ
ในเจ้าข้าวอยู่ในห้องคุณแล้ว เอาไว้ในห้องหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยว โซ่พี่น้องก่อน โอ้เอาเลยได้เนี่ย พี่น้อง มือสั่นหน่อย
แม่น สิ่งที่เขาจนปูนมันจะแซ่บจ้ะ
อือหืออืม พี่น้อง อือหือ
อืม
เข้าท่า
สุดยอดเลย มาครับมาลองมึงนะ อืมอืม นี่
เข้าท่าว่ามันเรือ พี่น้อง
อืม
เดี๋ยวมันสุกๆจังหน่อยมันกินผักถาห้อง
อืมอืมช่วงเท่ากันเนี่ย
มันบ่มีถ้วยเนาะ
แซ่บเลยเหรอ
อือหือ
อืม ตัวปลาครับ
หืม เอา อืม แล้วก็จะปาดให้อีก อ่าพี่น้อง
ใส่มาอีกใส่มาอีกอืม กำลังดีเลย
อืม ซอยบางๆเนาะเอา
อืม อืม นั่นสินั่น
น้ำน้ำยากสุก
ตัวตาเคยละ
เอา
อืม
แซ่บปะ
อืม บังเคยเห็นนั่น
อันนี้แมวใช่ไหม เดี๋ยวขออนุญาตเอาถ้วยก่อนนะพี่น้องเฮ้ย มันกินบ่มีถ้วยมัน เอานี่น้ำจิ้ม
แซ่บป่ะ
ว้าย
แซ่บคือข่อยป่ะ
แซ่บเลยเนาะ ขออนุญาตใส่ถ้วย อือหือ อืม
เอาเลยเอาเลยตามสบายเจ้าเลย
อือหือ เจ้าบ่เนื้อใส่
ใส่แล้ว
ข่อยสิเลาะให้เด้อ
ใส่แล้ว
เดี๋ยวเอาตรงโคนหางมัน อือ เนื้อแน่นวะ แต่ว่า สุกหลายมันมันบ่ค่อยแน่น
แม่นเนาะ พ่อเฮิมๆเนี่ยพ่อลวกๆแซ่บดี เนี่ยกำลังหวานนั่นนี่ โอ้ ขึ้นมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็กำลังเห็นปลาตัวใหญ่ปานนี้ล่ะ เนี่ยก็หวานพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งแน่พุ่น โอ้ นี่แซ่บบ่ให้
สุดยอดวะ
สุดยอดเลยครับ
ขออนุญาตเล่นน้ำแป๊บนึงเด้อพี่น้อง
ครับ
เอิ้นเพิ่นกินเท่านี้แม่ล่ะ
เอิ้นแล้วเอิ้นเพิ่นก็กินน้ำเฮาบ่ได้ดอก
บ่
มันก็ได้แต่แนมเบิ่งนั่นล่ะ
อยู่กับเพิ่นตัวคั่น
อืมกินอ่างเพิ่นโกโก้นั่นล่ะ
อืม
โอ้ อายเพิ่นทวนเลยครับ
อืม
ปาดออกจาก ขาโค้งไม่เลย เนี่ยขาวๆงามๆนะครับ
เอาอีกวะสิปานให้
เอาปาดไปโลด เดี๋ยวค่อยคีบกินเองเนาะ
เอาข่อยขออนุญาตกินก่อน อือหือ ปัดทั่วมันเนี่ย ขาวจนพูน
โอ้โซเสียหามาได้ได้ตัวนี้
โลจักบาทก่อน
หืม
โลจักบาท
ตัวนี้จักพันสองพันกว่าสิ
อืม
อืม
ตัวนี้มัน
เพราะมันเสียบอะ
หกกิโล
ครับ เพื่อนปลาหยังก่อน
ปลากระพงน้ำจืด
โอ้นี่ครับ ปลากระพงน้ำจืดครับ
ปลากระพงน้ำเค็ม
โอ้จืดโอ้
มันก็มีแต่น้ำเค็มมาแหละ
ไม่ไม่สดครับเนื้อแดงครึ่งครึ่งเนี่ย
อือหือ
เบิ้งครับเนื้อก็ต้องขาวใสสะอาดดีครับ
อือหือ
แซ่บครับเนื้อนุ่ม
สุดยอดนะ ฮ้อนฮ้อน
โอ้เนื้อแตกแล้วบ้านะ
ปะโทษคน ผู้ใดบ่ได้กินถือว่าผ่าเด้อนี่
เออ บ่ได้กินก็ อย่าว่ากันนะบ่ได้กินก็เบิ่งผมกินก็ได้หรอก
เอาอีกปาดอีก
กินแทนดอก
อือหือเบิ่งเบิ่งเบิ่งเนื้อมันหัวเงา
จังหวะ
ขาวดี
เขาชวนหน้าเกียร์เล่นปะ อืม ครับ
อือหือ อือหือ
จุ่มจักหน่อยนะครับ ลวกน้ำร้อน
ต้นใหญ่อยู่เดี๋ยวนี้เอาหนามมาเสียเบิ่งเออ
โอ้ใหญ่ก็นาข่อยคนแล้ว
อืม ฮ้อนบ่หมอเจ้า
ฮ้อนอยู่ แต่มือมันเป็นแม่มันอย่างวะมันก็สั่นอย่างวะ กันสั่นวะ กูละเงิดว่ะ
อือหือ
พ่อกับว่าจากใส่ซ่อน มาว่าถึงปากเทียเฮียจิมัด มันสั่น
มันนี่งดก่อน เอาอีกบ่สิปานให้
หลายอยู่ครับยังหลายอยู่
ปาด
ไปเรื่อยๆ พี่น้อง อืม
อื้อหือ เบิดเท่านั้นคนแสบ เนี่ยผักหลายๆพี่น้อง อือหือ แต่เสียที่มันห่อนไปเนาะ
อืม
ผักก็บ่ได้ใส่
ฮ้อนก็ฮ้อนได้บ่เนี่ย
มีดหั่นได้พี่น้องมือนี่ล่ะ
เฮียแตนเฮียแตนอะไรบ่เนี่ยค่อย
เอาวุ้นเส้นบ่
ได้แล้ว
อือหือ
ฮ้อน
ห่อนแล้วเนาะแดดบ่นี่
อืม
ถึงไฟอีก
โอ้
ขอโทษด้วยครับ
เสียงหยังล่ะ
ขอโทษด้วย
เขาเอิ้นเสียงหยังวะหั่น
เสียงเอี่ยม
ฮะ
เสียงเอี่ยม
ป้า แต่มีแห้งอะ
อือหือ
โอ้มันแสบอีหลีเนี่ยเจ้านี่กินนะ
กินกินอย่าจม
โอ้ยก็กินกินมากข่อยก็อิ่มคือกันดี
เอาถ้วยบ่ เอาถ้วยบ่ เอาถ้วยบ่สิให้
บ่บ่เอาดอก กินไปกินมามันก็อิ่มเป็นทุกคนน่ะ
อืม
โอ้ก็แซ่บอยู่ถือว่ากินได้หลายเติบอยู่ครับ
วุ้นเส้น วุ้นเส้น หนุ่มใส่ยังสิล่ะมันเฮียทิ้ง มือเดียว
กินให้มันหมดเด้อเจ้า
กินเจ้าเยอะเปล่า ไม่ได้กินเหล้าเด้
ห่วย บอกกันจะ มีแห้ง
อือหือ
กินก็กินกันนะแต่ไม่ได้กินเหล้านำ
จุเบิ่งกันน่ะ กินจุเป็นบ่
จุปลาน่ะ
<laughs>
โอ้
อือหือ
ปลาซิวแค่แน่เว้ย ว่าได้ก้อยใส่หมดแดงเนี่ย
อืม
อืม
ใช่ละเนี่ยปลาข่อยหายไปใช่ละเจ้ารักเอาบ่
อืม บ้าได้หมอไผหมอมันได้เหรอ
เออว่ะ นี่เด้ อย่าไปต้มโดน ต้มโดนน่ะมันเปื่อย
แม่นนะ พอลวกๆสิ
อืมมันจังหวาน อือหือ แต่ว่าห่อนนะ
กินผักก่อนเด้อ ไปกินผักก่อน
อืม
โอ้ ว่างัวกินน้ำ
อือหือ ผักหลายหลายกินผักกับเบิดไปน้อง อืม
นะน่ากินหลายครับ
ฝนก็ตั้งเข้าอยู่ตกลงมาแรงกันมา
บ่เหลือแล้วนะเอาวะเนี่ย ฝนมืดมากแล้วคน
แก้วกับเพชรเนาะผู้ใดตำแก้ว
หื
เจ้าว่าตำ
เฮ้ยกันข่อยบ่ตำไผสิตำ
นึกว่ามันสื่อของมัน
สิไปซื้อหมองใดมันยังสิมีให้ไปซื้อ ไปซื้อแต่บอกพริกผักไผ่มาตำเอาเองกันตะ
อิ่มได้ป่ะนะ
ข่อยก็อิ่มคือกันเลยเนี่ย กินไปกินมากก็อิ่มอ่ะ
กินได้ กินไปประมาณกิโลหนึ่ง
ครับ โอ้
อิ่มเราเฮ็ดจังได๋ป่ะเนี่ย
นะอิ่มแล้วล่ะ ขอกราบสวัสดีครับผมสิขอลาไปก่อนเดี๋ยว พ้อกันอีกคลิปหลังคลิปหน้าครับนี่มันจะมีไปเรื่อยๆให้เบิ่งอีกครับเด้อ มื้อนี้ก็โอ้ ข่อยเผ็ดเดี๋ยวไปเอาน้ำก่อน
ครับผม
เออเจ้าก็ลาพ่อแม่พี่น้องมันแล้ว
ว่าจะได้บ่สุภาพก็ขอกราบขออภัยนำเด้อครับลูกหลานก็สิกราบลาก่อนครับสวัสดีครับคลิปหน้าอยากให้เฮ็ดหยังบอกเด้อครับบอกเลย อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ให้นำเด้อ สวัสดีครับ